แถลงเปิดตัวพรรคว่าที่ผู้สมัครพร้อมอาสาเป็นผู้แก้ปัญหาให้คนไทยทั้งประเทศ พรรคปวงชนไทยโดยการนำของอาร์ตเอกสิทธิ์คุณานันทกุล หัวหน้าพรรคเปิดตัวอย่างเป็นทางการ พร้อมอาสาเข้ามาเป็นผู้แก้ปัญหาให้กับคนไทยทั้งประเทศ นำคนไทยเดินหน้าฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจ ความมั่นคง ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทย รวมถึงปัญหาสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนและประเทศ พร้อมมุ่งมั่นยืนหยัดเป็นพรรคของปวงชนไทยอย่างแท้จริง ผ่านการทำงานทางการเมืองสุจริตที่ยึดโยงกับชีวิตจริงของประชาชนค่ะ
ใช่ครับวันนี้เราก็เสนอตัวมานะครับเป็นนักการเมืองนะครับเป็นว่าเราต้องดูแลเอางี้ดีกว่าว่าจริงๆเนี่ยมันมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยจริงผมอยากเปิดเวทีนะครับให้มาพูดคุยกันดีครับเชิญพี่ๆเนี่ยมาคุยกันเลยอยากได้แบบไหนวันนี้ผมเอเดียไหนมันก็มีทั้งสองฝ่ายมีทั้งคนชอบและไม่ชอบเหมือนกับค่าแรงขั้นต่ำ ผมพูดค่าแรงน้อยลูกจ้างไม่ชอบค่าแรงแพงนายจ้างไม่ชอบวันนี้ผมแน่นอนว่าเราต้องมาพูดคุยกันเราเปิดโอกาสดีนะครับแต่เอากาวมาประเดิมประเดิมประเดิมที่ดีพี่กับผมมานั่งคุยกันเอาทีมที่มีปัญหาเรื่องนี้มาถกกันมามองว่าข้อดีข้อเสีย แล้วเราพร้อมจะนำรับปัญหาเนี้ยไปแก้ไขและอนาคตเนี่ยถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไปทำการเมืองจริงผมพร้อมผลักดันและทำให้ประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดแน่นอนครับขอบคุณครับ
ถามถาม ขอถาม specific ลงไปอีกนิดนึงท่านคิดว่าสูตรแคร์ท่านเห็นด้วยหรือไม่ครับอยากได้รับคำตอบนะตอนนี้ในความในความคิดของท่านเท่าที่ท่านพอจะ พิจารณามันถ้าท่านเป็นคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียท่านคิดว่าสูตรแคร์ดีกับประชาชนจริงหรือไม่
ผมว่ามันมันมีมันมีผลกระทบหลายด้านเหมือนกันนะครับก็ถ้าเกิดออกมาแล้วเนี่ยก็ผลกระทบกับผู้จัดการประชาชนจำนวนมากเหมือนกันเพราะนี่ผมก็ยังยังยังเอาตรงว่าผมพูดคุยอ่ะทั้งสองฝ่ายแล้วแหละวันนี้ผมยังยังค่อนข้าง รอไปเรื่อยผมอยากได้ข้อมูลจากพี่ผมฟังจากพี่ความรู้ถูกไหมครับถ้าพี่มองยังไงเนี่ยผมอยากฟังพี่ ช่วยชี้แจงว่าอยากให้ออกแบบไหนแล้วมาพูดคุยกันวันนี้ผมไปฟันธงเนี่ยมันก็เป็นอะไรไก่กับใคร ฟันธงทีเดียวเนี่ยผมว่าผมว่าค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับแต่แน่นอนว่าเราประชาชนส่วนใหญ่และเป็นนโยบายที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนอย่างอย่างแฟร์นะครับขอสบายใจเรื่องแฟร์ที่แฟร์แน่นอนก่อนที่มาพูดคุยกันแล้วก็นำทีมที่มีความเข้าใจด้านนี้มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณครับ
จาก Top News นะคะ จะถามว่าตอนนี้ค่ะ คาดหวังเก้าอี้จำนวนสสในสภาตอนนี้ค่ะ ทางพรรคมีคาดหวังไว้จำนวนกี่เก้าอี้คะ
ครับวันนี้เราเป็นเป็นพรรคเมืองใหม่นะครับก็เสนอตัวให้ประชาชน มาเป็นผู้เลือกเรานะครับแล้วก็นำนโยบายดีมามาเผยแพร่เอาความจริงใจมาคุยแล้วก็เสนอแนะว่าเราเป็นพรรคที่ทำงานทำการเมืองเป็น นะครับเพราะฉะนั้นผมเราก็คาดหวังค่อนข้างสูงนะครับตัวเลขที่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนตอบดีกว่าและฝากสื่อมวลชนเป็นฝ่ายเชียร์ผม คืออยากให้อยากให้พวกเรามีคนดีๆเข้าสภาคนที่ทำงานเป็นจริงๆเนี่ยเข้าสภาต้องฝากพี่น้องคนช่วยเชียร์กัน เราเป็นพรรคพรรคใหม่เราไม่ได้คาดเราพรรคเล็กเราคาดเราใหม่เฉยเล็กเราไม่รู้ว่าเล็กหรือใหญ่กว่านี้ต้องให้พี่น้องประชาชนคนตอบแต่แน่นอนว่าผู้สมัครทุกคนที่มาลงพื้นมาลงกับเราเนี่ยเป็นคนเก่งแน่นอนดีแน่นอนที่ผ่านมานะครับขอสบายใจได้ว่า พี่น้องประชาชนจะได้สสที่ดีโดยเฉพาะ ผู้บริหารพรรคผมทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ประสบการณ์ทำงานจริงถ้าอยากได้พรรคที่ทำงานจริงทำงานได้ก็ฝากเรียกพรรคเราเราไม่ต้องขึ้นป้ายทำทันทีทำเป็นไม่ต้องขึ้นเพราะเราทำมาตลอดชีวิตแล้ววันนี้ขอพี่น้องสบายใจแล้วว่าท่านมาถูกทางท่านจะเลือกพรรคที่ไปทำงานนะครับไม่ต้องพูดอะไรต่างไม่ต้องพูดนโยบายที่พูดตอนเพราะว่าไม่ใช่ของเขา คนไม่เชื่อต้องมาย้ำด้วยนะ เราบอกเลยว่าเราทำเป็น เราทำได้และเคยทำมาแล้วทั้งสิ้นนะครับฝากทุกคนช่วยเชียร์นะครับขอบคุณครับ
อย่างพื้นที่ธงของพรรคก็คือจังหวัดสมุทรปราการ แต่มันก็คือมีบ้านใหญ่ ของพรรคเพื่อไทยค่ะตรงนี้มีความกังวลใจเรื่องไหนบ้างคะ
เอาจริงๆนะครับผมเป็นคนสมุทรปราการอยู่แล้วผมไม่กังวลเรื่องนี้เลย ผมไม่เคยกังวลบ้านใหญ่บ้านเล็ก ผมกังวลประชาชนจะเลือกเราหรือเปล่าพี่น้องเราจะเลือกเราหรือเปล่ามากกว่าแล้ววันนี้ของเราไม่มีระบบ หัวคะแนนบ้านใหญ่ไม่มีเราใช้ประชาชนเป็นหัวคะแนนเรา เป็นพันๆเป็นหมื่นคนเป็นกระบอกเสียง ไม่เรียกหัวคะแนนเดี๋ยวเรียกกระบอกเสียงให้เราคอยชี้แนะแนะนำเราแล้วก็มาเสนอแนะเราแล้วก็ช่วยเชียร์เราผมมั่นใจว่าจังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดที่ทุกคนรู้จัก ครอบครัวผม ผมเองก็สร้างงานในสมุทรปราการเป็นแสนๆตำแหน่ง นะครับวันนี้ก็มีกลุ่มคือกลุ่มยกอย่างว่ากลุ่มเดิมสยามซิล มาช่วยกันยกอย่างได้นะครับก็มีกลุ่มพนักงานผมเนี่ย มาช่วยที่พรรคอยู่ประมาณสิบยี่สิบคน เขาเริ่มมาจากไม่มีอะไรเลยเป็นช่าง วันนี้มาอยู่กับพรรคเรามาอยู่กับพรรคบริษัทผมมาสี่ห้าสิบปีจนวันนี้กลายเป็นเจ้าของเจ้าของกิจการ เป็นร้อยล้านพันล้านแล้ว วันนี้เขาขอโอกาสเข้ามาตอบแทนเราก็บอกที่ผ่านมาเราให้โอกาสเขามากวันนี้เขาขอกลับมาช่วยดูแลพรรคมาสนับสนุนพรรคเดินทุกวันโดยที่ไม่มีค่าตอบแทนอยากจะช่วยพรรคเพราะฉะนั้นผมบอกว่าฐานบริการเป็นจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างมั่นใจ และผมไม่ได้กังวลบ้านเล็กบ้านใหญ่เพราะว่าจริงๆแล้วอำนาจอยู่ที่พี่น้องประชาชนครับ
ค่ะตุ๊กตาจากทีวีรัฐสภานะคะขออนุญาตถามว่าส่งสสกี่เขตคะ
วันนี้ถึงหน้าวันนี้นะครับประมาณร้อยกว่าเขตนะครับร้อยกว่าเขตแล้วก็บัญชีชื่อนะครับก็มีนะครับ ที่สำคัญที่กลับไปที่การสร้างคน เราต้องให้คนเรามีความรู้ ถูกไหมครับผมก็โดนคนทุกวันผมไม่เคยหลอกเพราะผมรู้ทันมันหน้าที่ของภาครัฐต้องประชาสัมพันธ์ต้องให้บุคลากรคนไทยเนี่ยเข้าใจว่าสแกมเมอร์มากมายอย่าหลงเชื่อวันที่ผมว่าประชาชนเนี่ยบางคนไม่รู้เลยโดนหลอกประจำนะครับคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดแต่คนเชื่อใจคนง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงโดนหลอกมากมายแล้วก็ความเกรงใจคนไทยคนที่เกรงใจใครมาขอยืมเงินไว้หมดอันนี้ทำให้สแกมเมอร์เข้าประเทศเราได้ง่ายขึ้น จุดจุดแรกที่บอกต้องให้รัฐบาลประชาสัมพันธ์สนับสนุนให้ทุกคนมีความรู้แล้วก็กระจายข่าวให้เฝ้าทันว่าสแกมเมอร์ต้องมีวิธีการอะไรบ้างอันแรกต้องป้องกันตรงนี้ก่อนเพราะถ้าเกิดประชาชนไปกดทุกวันเนี่ยตำรวจจับไม่ทันครับเราไม่เจอสแกมเมอร์ก็เปลี่ยนเทคโนโลยีตลอดเราต้องเท่ารู้เท่าทันกับเทคโนโลยีนี่คือจุดที่ทางพรรคต้องสร้าง รวมถึงนโยบายด้วยว่าสร้างคนให้ฉลาดเท่าทันฉลาดและเฉลียวแล้วรู้กับสังคมนะครับอยู่เป็นแล้วก็ต้องรู้ว่าอะไรที่เชื่อได้ไม่เชื่อได้วันนี้ขาดการประชาสัมพันธ์ผมเชื่อว่าการประชาสัมพันธ์ของภาครัฐเนี่ยยังไม่เพียงพอสมัยที่ผมอยู่กระทรวงดิจิทัลเพื่อสังคมเนี่ย เราแถลงข่าวทุกวันขนาดแถลงข่าวทุกวันจับทุกวันเนี่ยประชาชนยังไม่รู้ไม่โทษไม่โทษถึงด้วยแต่ด้วยสแกมเมอร์มันมีเทคโนโลยีเพิ่มใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ ประชาชน ไล่ตามไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของภาครัฐต้องสนับสนุนให้ประชาชนได้รับรู้เทคโนโลยีที่สแกมเมอร์มาใช้หลอกลวงมากขึ้นครับ